ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะวันนี้พวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศที่ทุ่งนาเลยค่ะเด้อตอนเช้าๆของวันพฤหัสนะคะเนาะอันพ่อบ้านเราก็กำลัง ก่อห้องให้ลูกชายเราพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ให้บ่าวสองบ่าวนะคะเนาะ แม่นเฮ็ดเป็นบ่เนาะ
อืม
<laughs>
เป็นว่าเป็นกัน รอหนึ่ง
มื้อนั้นเทคานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เราก็เลยก่อ
รอลุ้น
เฮ็ดเล่นไปพ่อแม่พี่น้องอันหลายเวียกหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเฮ็ดอันนี้น้อยหนึงแล้วก็เฮ็ดอันหนึงน้อยหนึง มื้อนี้แดดแดดค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านพ่อแม่พี่น้องแดดบ่เนาะฝนตกบ่เนาะ มื้อนี้อยู่ทางหนองคายบ่ตกแดดแอมแซมเลยค่ะ
มวย
จักว่าสิเป็นบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องจังรอลุ้นเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าสิซื่อแต่ว่าสิงอบุ
มวยสายนะครับ
<laughs> สร้างจำเป็นพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเราก็เฮ็ดงามอยู่ดีแหละเนาะ
ยอง
<laughs> เห็นแล้วครับเห็นแล้วอั่นดุดตะขี้ดินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ที่เลี้ยว
มื้อนี้เพิ่นก่อผู้เดียวนะคะเนาะลูกไปโรงเรียน ต้นกาไปโรงเรียนนายฟ้าไป เลี้ยงน้องๆลูก
ปิดเทอมแล้ว
ๆยังบ่ทันปิดคุณครูไปทำบุญ
เห็นคุณครูทำ
มื้อนี้คุณครูไปทำบุญมัธยมก็เลยหยุด คุณครูไปทำบุญเดือนสี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบุญผะเหวดอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ก็บ่ห้องใหญ่เดะค่ะพ่อแม่พี่น้องห้องน้อยๆ พอได้นอนสองคนเนาะค่ะเนาะห้องละสองคน พอหลบฝนยามหน้าฝนพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนพวกเราก็นอนเทิงล่ะค่ะนี่ พากันนอนเทิงเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ อยู่เถียงนาก็บ่หรูบ่หราดอกพ่อแม่พี่น้องจั่งซี้ล่ะตามมีตามเกิด เฮ็ดไปตามงบเรานี่ล่ะค่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาตอนเช้าเช้านะคะเนาะ อุ้ยบังลมพัดอันนั้นวีวีพ่อแม่พี่น้อง รอบรอบเถียงเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านสิพาไปส้มมะพร้าวเด้อพ่อแม่พี่น้อง มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวก็อยู่ติดเถียงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมะพร้าว
เอาเจ้าหวัดดีสวัสดีใส่เลย
ส้มมะพร้าวก่อนเนาะค่ะเนาะ มะพร้าวสองต้นอยู่ติดเถียงนี่แหละค่ะเบิ่งหน่วย อุ้ยงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอัน มีจังสี่จักสิบต้นพ่อแม่พี่น้อง หมากม่อนกระดกดกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแม่บ้านสิพายางไปเบิ่ง หมากม่อนเนาะค่ะเนาะหมากม่อนกำลังสุก อันนี้ก็บักกอกน้ำ พวนนะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ หมากม่อน กำลังดำคือมืออยู่คุณค่ะ ถ้าได้เป็นหน่วยแล้วเป็นดกดกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศอยู่รอบๆเถียง แม่บ้านห่อไว้ย่านเด็กน้อยมาอั่น มาฟันกินเบิดไหมคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเป็นนวลเนาะค่ะเนาะ ยังไม่มีนวลเลย ครบสี่ปีพอดีแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ ได้เป็นหน่วย สิเข้าปีที่สี่กว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นเป็นหน่วยตั้งแต่สามปีกว่าพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องมึงนี่ เผาเนาะค่ะเนาะ ต้นหนึ่งก็กินไก่เบิดแล้วค่ะพุ่นน่ะ ตัวนี้กินไก่เบิดแล้วค่ะนี่ <laughs> ตัวนี้ก็สิบ่อันสมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าอั่นเพราะว่ามีอันโฮมตะกบหงำเพิ่น โฮมตะกบหงำเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นตีบๆเป็นอันเป็นบ่งะบ่อ้าออกคือตัวนั้นไหมค่ะเป็น เป็นอันตีบๆขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ ไปบัดนี้สิพาไปเบิ่ง ตั๊กแตน น้องตั๊กแตนกำลังใหญ่เนาะค่ะเนาะ พอดีแม่บ้านเอามาอันเพาะพันธุ์ อันนี้ได้หุ่นที่สองแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็มีสองกรงเนาะค่ะเนาะ อันนี้กรงแรกโคนกรงที่สองพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมักแดดดิพ่อแม่พี่น้องตั๊กแตน เพิ่นมักแดดเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นถือแดดเพิ่นใหญ่เร็วๆพ่อแม่พี่น้อง บ่ค่ะเพิ่นไปเล่นแดด เพิ่นมีหม่องเกาะหม่องจับเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปเล่นอยู่ เทิงคือพุ่น <laughs> เพิ่นไปเกาะเล่นอยู่เทิงคือเนาะค่ะเนาะกำลังออกปีกค่ะ ก็ออกปีกว่าในหลายตัวเนาะค่ะกำลังเริ่มทยอยออกปีกตั๊กแตนก็ได้ มื้อนี้แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมา ชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะ